มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะเป็นฝรั่ง อายุยังไม่มากนะ มีลูกนะ เป็นทารกนะ ไม่กี่เดือนนะสี่ห้าเดือน ฝรั่งเนี่ย เดี๋ยวนี้ การดูแลลูกเนี่ยเขาไม่ได้ ให้เป็นภาระของผู้เป็นแม่นะ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่ต้องช่วยกันดูแล มีการผลัดกันนะบางวันก็ให้สามีดูแลบางวันก็เป็นหน้าที่ของภรรยา มีวันหนึ่งเนี่ย พ่อลูกอ่อนนี่ก็ทำหน้าที่ดูแลลูก ก็บังเอิญนะมีธุระต้องไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า จะทิ้งลูกไว้ที่บ้านก็ไม่ได้นะก็ต้องพาลูกไปด้วย ก็ใส่ลูกไว้ในรถเข็นนะแล้วก็เข็นลูกไปที่ห้างสรรพสินค้า ไม่ไกล ซื้อของเสร็จนะ ตอนจะออกจากห้างสรรพสินค้า มองไปที่รถเข็นของลูกปรากฏว่าลูกหาย ตกใจนะลูกหายไปไหน มองไปทั่วๆหรือว่าลูกเนี่ย คลานออกไป นะเดินเล่นข้างนอก ก็เป็นไปไม่ได้เพราะลูกยังเดินไม่ได้ แต่แกก็มองหาเนี่ย หรือว่ามีคนลักพา ลูกของเราไป ตกใจมากเลย โทรศัพท์ ถึงภรรยานะ บอกข่าวว่าหาลูกไม่เจอ ไม่รู้ลูกหายไปไหน ก็บังเอิญนะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยิน นะว่าชายหนุ่มคนนี้กำลังคุยอะไร กับที่ปลายสาย รู้ว่าเนี่ยชายหนุ่มคนนี้กำลังตามหาลูก ก็เลยสะกิดนะสะกิดไหล่ แล้วก็บอกว่าลูกของเธอเนี่ยอยู่ข้างหลังเธอนะ <laughs> เด็กเนี่ยอยู่ในเป้สะพายหลังของชายหนุ่มคนนั้น แต่ว่าชายหนุ่มคนนั้นไม่รู้เรื่องเลยนะ ไอ้คนที่ เอาเด็กเนี่ย ย้ายจากเปลเนี่ยย้ายจาก รถเข็นเด็กเนี่ยมาไว้ที่เป้สะพายหลังก็เป็นเขานั่นแหละ แต่ว่าเขาลืมไป ตอนที่เขา อุ้มลูกเนี่ยเพื่อที่จะใส่ไว้ในเป้สะพายหลังเนี่ยก็คงจะ ใจลอย นึกถึงงานนึกถึงการ ตอนนั้นก็อาจจะประเภทว่ากำลังหาของหาสินค้า ถ้าจะเข็นรถ มันดูวุ่นวาย จับลูกใส่เป้สะพายหลังดีกว่า แต่ตอน เอาลูกใส่เป้สะพายหลังเนี่ย ไม่มีสตินะ ใจลอยคิดโน่นคิดนี่หรือไม่ก็ไปสนใจกับของที่กำลังจะซื้อ ว่าตรงสเปคไหม พอไม่มีสติไม่รู้สึกตัว กับการ เปลี่ยนลูกให้มาอยู่ที่เป้สะพายหลังเนี่ย พอเห็นลูกหายจาก รถเข็นเนี่ยรถเข็นมันว่างเปล่าไม่เห็นลูก เลยตกใจเลยนะ ตัวเองเนี่ย เป็นคนเอาลูกใส่เป้สะพายหลังแท้ๆ แต่ลืมไป แล้วลูกที่จริงเนี่ยก็มีน้ำหนักนะ สามสี่ กิโล อยู่ข้างหลังแท้ๆก็ยังไม่รับรู้ นี่ดีนะ ที่ มีพลเมืองดีเนี่ยมาสะกิดไหล่แล้วบอกว่าเนี่ย ลูกอยู่ที่ไหน ไม่งั้นแกคงไปที่สถานีตำรวจนะ แล้วก็บอกลูกหายลูกหาย ตำรวจคงงงเลยนะ หมายถึงลูกคนไหนนะเพราะว่า มีลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยสะพายหลังอยู่อยู่ที่หลัง แม่คงเสียหน้า หน้าแตกนะ แต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะ หลายคนก็คงเจอแบบนี้แหละ อาจจะไม่ใช่เด็กนะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะ แต่เช้าเลยนะจะไปทำงาน ก็ต้องใส่รองเท้า ใส่รองเท้าไปทำงาน ใส่ไปแล้วข้างหนึ่งนะ คงยังใส่ไม่เสร็จนะ ทำอะไรโน่นนี่ พอจะใส่รองเท้าอีกข้างหนึ่งตามหารองเท้าไม่เจอ มีแต่ รองเท้าข้างขวาที่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ข้างซ้ายนี่ หาไม่เจอ เอ๊ะวางไว้ไหนนะเพราะว่าเวลาถอดรองเท้าเราก็ถอด รองเท้าข้างซ้ายข้างขวาติดกัน ทำไมไม่มีแต่รองเท้าข้างขวาข้างซ้ายหายไปไหน มองไปทั่วนะไม่เจอไม่เห็น มองไปใต้เตียงใต้โต๊ะก็ไม่เจอ โอ้เดินพลาดเลยนะ แกแกลืมไปนะว่าจริงรองเท้าเนี่ยอยู่ที่มือขวาแก แกหิ้วรองเท้าข้างหนึ่งไว้แล้ว ที่หาไม่เจอเพราะรองเท้าอยู่ในมือตัวเอง หิ้วรองเท้า ไว้กับมือตั้งแท้แต่ไม่รู้นะ จึงหาไม่เจอ ไอ้ตอนใส่รองเท้า ยังไม่ทันเสร็จเนี่ยใส่ไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยังไม่ทันใส่เนี่ย แค่ถือไว้ คงจะมีคนมาหา ก็เลยพูดคุยกัน พูดคุยเสร็จ จะใส่รองเท้า หารองเท้าไม่เจอ เพราะลืมไปว่า รองเท้าเนี่ย มันอยู่ในมือตัวเอง ไอ้แบบนี้ก็คงเกิดขึ้นบ่อยนะบางคน หาแว่นไม่เจอ แว่นอยู่ไหนเนี่ย จริงๆแว่นนี่มันก็พักอยู่บนศีรษะตัวเองนั่นแหละ แต่หาไม่เจอแล้วใครที่เอาแว่นไปพักไว้บนศีรษะหรือหัวตัวเองก็ตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นคงทำอะไรบางอย่างลืมตัวไปหรือทำไปเป็นอัตโนมัติ เวลาใครทำอะไรเป็นอัตโนมัตินี่ก็มันก็ทำโดยความไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ บางทีใส่รองใส่แว่นอยู่แท้ๆนะหาแว่นไม่เจอก็มีนะ แว่นหายไปไหนนะแว่นหายไปไหนทั้งที่กำลังใส่แว่นอยู่ อันนี้ยังไม่ต้องนับนะประเภทว่า กุญแจวางไว้ที่ไหน หรือว่าปากกาวางไว้ที่ไหนบางที ขี้ปากกาไว้นะ ที่ข้างหูนั่นแหละ หาไม่เจอ แต่ยังดีนะ ที่ แค่หา ข้าวของ ไม่เจอ ดีกว่าหาลูกไม่เจอ บางรายนี่ ลืมลูกเลยนะขับรถ ไปจอดไว้ที่ ลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าแล้วก็รีบลงจากรถไปเลย รีบทำเวลาเพื่อจะไปซื้อของ เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเป็นเงินเป็นทองนะสำหรับคนสมัยใหม่ ลืมไปเลยนะว่าทิ้งลูกไว้บนหลังบนเบาะหลัง ลูกก็ยังเด็กนะสองสามขวบ ลูกถูก เรียกว่า ติดอยู่ในรถนะ ออกไม่ได้ กว่าพ่อจะกลับมา หรือแม่จะกลับมากว่าลูกนี่ หายใจไม่ออกไปแล้วเรียบร้อยไปหรือไม่ก็โดนแดดเผา อาการสาหัสที่ตายก็มีนะ เพราะเด็กเนี่ยไม่รู้จักวิธีเปิดประตูรถหรือไม่รู้จักวิธี กด เลื่อนกระจก อันนี้เป็นเพราะว่าลืมนะ ลืมอะไรที่แรกลืมตัว ลืมตัวคือลืมไปว่ากำลังทำอะไรอยู่ พอลืมตัวแล้วก็เลยลืมลูกนะ หลายคนเนี่ยลืม ข้าวของ เพราะความลืมตัววางของเอาไว้ กุญแจบ้างล่ะโทรศัพท์มือถือบ้างล่ะ ไอตอนวางอ่ะ ใจลอยนึกโน่นนึกไปโน่นนึกไปนี่ พอจะใช้ขึ้นมาทั้งที่ ผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีนึกไม่ออก อันนี้เพราะลืมตัวนะลืมตัวตอนที่วางของไม่รู้สึกตัว ให้ความรู้ตัวนี่สำคัญนะ จริงอยู่นะธรรมดาคนเราก็ย่อมมีความไม่รู้เนื้อรู้ตัวบ้างอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าหากว่า ไม่รู้ตัวบ่อยๆเนี่ย บางจังหวะนี่มันเกิดความเสียหายมากเลยนะ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของความรู้สึกตัวนะเพราะว่า ลืมตัวกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เกิดปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็แค่หาของ เสียเวลาหาของเดี๋ยวก็หาเจอ แต่ว่าอันนี้เรียกว่าโชคดีนะเพราะว่า สิ่งที่ลืมเนี่ยมันเป็นแค่ ของที่ไม่สลักสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าบางจังหวะเนี่ย ไอ้ลืมตัวเนี่ยมันทำให้เราลืม สิ่งสำคัญ ลืมลูก ที่ยังเล็ก อาจจะเกิดความเสียหายก็ได้ บางคนเนี่ยหาลูกนะ เป็นแม่ลูกอ่อนหาลูกไม่เจอ ตกใจนะ ทั้งที่ อุ้มลูกไว้ที่ แขนข้างซ้าย แต่หาไม่เจอเพราะว่า ตอนที่อุ้มลูกเนี่ย คุยโทรศัพท์มือถือด้วยแขนข้างขวาด้วยมือข้างขวา คุยโทรศัพท์เสร็จ มาดูที่รถเข็นอ้าวรถเข็นหายไปไหน รถเข็นอยู่นะแต่ลูกไม่อยู่ แต่ก่อนเนี่ยก็เอาลูกไว้ในรถเข็น แต่ว่ามีบางช่วงก็ อาจจะเห็นเด็กมันร้องก็เลย อุ้มลูกกระเตงกระเตงไว้ที่ข้างซ้าย ส่วนมือก็คุยโทรศัพท์มือถือไป คุยโทรศัพท์เสร็จ ได้สติขึ้นมาตามหาลูกไม่เจอ ลุกขึ้นมาหาลูก ตกใจหาลูกไม่เจอทั้งที่ มือข้างเนี่ยอุ้มลูกเอาไว้ ดีนะที่มือข้างนั้นไม่ปล่อยลูกนะถ้าปล่อยลูกไป ลูกก็ตกมา บาดเจ็บนะ เอ๊ะอันนี้เรียกว่า ลืมตัวบ่อยนะแต่ว่าลืมตัวส่วนใหญ่ก็ มันลืมของ แต่บางจังหวะเนี่ย สิ่งที่ถูกลืมเนี่ยมันไม่ใช่ของคือลูกนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังมากความรู้สึกตัวต้องสำคัญอย่าอย่ามองว่าไม่สำคัญนะมันสำคัญ ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ทำให้เราเกิดความเดือดร้อนก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าเกิดว่าบางจังหวะเนี่ย สิ่งที่เราลืมนั้นเป็นสิ่งสำคัญเช่นลูกเนี่ยหรือว่า หน้าที่ที่เราทำเนี่ยเช่นขับรถ ด้วยความเร็วสูงเนี่ยถ้าลืมตัวนี่ ความเสียหายก็รุนแรงนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวนี่ อย่าไปมองข้ามว่าไม่สำคัญนะ ต้องทำให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่สม่ำเสมอ อย่าเผลอลืมตัวบ่อยๆ ชิตังปฏิตังตุมหังกายตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วกิปะเมวะสมิชตุ สำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปันนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ปีติโยวิวัชชันตุ ทั้งปวงจงบำราไป โลกทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ประการคืออายุวันนาสุขภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ทุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พระเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ โสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย แก่ท่านทุกเมื่อเทอญ